สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่สาทาโร่หรือสาวไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสาจะมาทำนายดวงนะคะ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสามนะคะเป็นดวงรายวันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสามนี้ นะคะคนที่เกิดวันไหนบ้างที่จะ มีโชคมีลาภนะคะซึ่ง สาได้สำรับไพ่มาใหม่นะคะ เป็นไพ่วิเชสทารอตนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำนายดวงของคนเกิดทั้งแปดวันนะคะ รวมพุธกลางคืนไปด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่นะคะ เริ่มเลยนะคะการทำนายดวง ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเป็นการทำนายโดยรวมโดยกว้างฉะนั้นดู อย่างมีสตินะคะอย่างงมงายนะคะถ้าใครชอบเสี่ยงก็เสี่ยงได้แต่ก็ อย่าโลภมากนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันที่หนึ่งนี้นะคะ คนเกิดวันไหนจะมีดวงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวขอหยิบให้แทนคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเริ่มจากคนวันอาทิตย์เลยค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะมาดูกันวันที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันที่หนึ่งนะคะ ได้ไพ่ ห้าถ้วยนะคะ ได้ไพ่ห้าถ้วยได้ Knight of Wands นะคะแล้วก็ได้ Two of Cups นะคะ วันที่หนึ่งนี้นะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ถ้าคุณจะมีโชคมีลาภนะ คุณจะได้ จากมีคนนำโชคลาภมาให้นะคะ โชคดีจากคนอื่นมีโชคมีลาภจากคนอื่นนะคะไม่ใช่จากตัวคุณเองนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเหมาะกับเรื่องของการทำงานหาเงินมากกว่านะคะแต่ในส่วนของโชคลาภนะคะได้จากคนอื่นนะคะคนอื่นคนอื่นอาจจะเป็นคนใกล้ชิดนะคะ คู่ของคุณกรณีคนมีคู่นะคะหรือคนในครอบครัวก็ได้นะคะเป็นคนนำโชคนำลาภมาให้นะคะ นะคะ สำหรับตัวเลขที่เห็นนะคะในวันที่หนึ่งนี้นะคะ ก็จะมีเลขห้ากับเลขสองนะคะ ห้ากับสองนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูคนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวขอดูนี่ดีกว่า นะคะ โอเค ขออนุญาตเอาออกเลยนะคะ เดี๋ยวดูตามคลิปนะคะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ผ่านไปแล้วนะคะ พรุ่ง พรุ่งนี้นะคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ถ้าจะได้โชคลาภก็คือมีคนมาหยิบยื่นให้ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ในคนเกิดวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่ Empress ได้ไพ่สามถ้วย และก็สองดาบนะคะ Empress นะคะ สามถ้วย และก็สองดาบนะคะ อ่า อันนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์คุณจะมีโชคไหมคะ คุณจะมีโชค คุณจะได้เฉลิมฉลองนะคะ ได้ไพ่สามถ้วยด้วยเนาะ คุณจะมีโชคนะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะ มีโชคอาจจะโชคดีเรื่องการเงินการทองนะคะ แล้วก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ได้เฉลิมฉลองนะคะ แต่คุณก็ยังลังเลใจ ฉะนั้นก็คือไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ มีโชคมีลาภอยู่แต่ไม่เยอะนะคะ นะ ไม่เยอะ ฉะนั้นก็ซื้อได้นะคะ ตัวเลขที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นเลขสาม กับเลขสองนะคะ สามกับสองนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ถ้าจะเสี่ยงก็เสี่ยงได้นะคะ มีตัวเลข คุณอาจจะได้จากกลุ่มเพื่อนนะคะ ที่จะได้เนาะ ต่อไปมาดูในคนเกิดวันอังคาร วันจันทร์ผ่านไปแล้วนะคะ วันจันทร์ มีโชคมีลาภอยู่นะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เดี๋ยวมาดูคนเกิดวันอังคาร เกิดวันอังคารเป็นอย่างไรบ้าง ขอสามใบ สงสัยใบนี้อยากออก อ่ะ โอเคค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เดี๋ยว อ่ะ คนเกิดวันอังคารได้ไพ่ Knight of Cups นะคะ ได้ไพ่ King of Wands แล้วก็ได้ไพ่ สี่เหรียญนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ถ้าดูตามนี้คุณไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะ นะ แต่ถ้าจะได้นะคะ ถ้าจะมี จะได้จากมีคนนำมาให้ มีคนนำโชคลาภมาให้นะคะ แต่ไม่เยอะนะ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายได้สี่เหรียญนะ บอกว่าให้คุณประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็ใช้จ่ายอย่างมีคุณค่านะคะ แล้วก็ ให้ประหยัดมัธยัสถ์เงินไว้นะคะ สำหรับของคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารตัวเลขที่เห็นนะ เห็นเลขสี่ตัวเดียว นะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ถ้าจะได้ก็เพราะคนอื่นนำมาให้นะคะเนาะ โอเคค่ะคนเกิดวันอังคารผ่านไปนะคะ ต่อไปมาดูคนเกิดวันพุธ พุธกลางวันนะมาดูว่าวันที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรบ้าง วันที่หนึ่งการดูดวงก็ดูอย่างมีสตินะคะอย่างงมงายนะดูเพื่อความสนุกก็ได้ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ คนเกิดวันพุธกลางวันค่ะ พุธกลางวัน พุธกลางวันขอสามใบค่ะโอเค พุธกลางวันมาดูวันที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พุธกลางวันไพ่ใบแรกคุณได้ Queen of Cups นะคะ ได้ไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็ได้ King of Cups วันพุธกลางวันนะคะวันพุธแสดงว่าอารมณ์คุณมาเต็มนะคะเป็นไพ่ถ้วยไพ่ความรู้สึกไพ่อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าดูตามนี้นะคะ คุณมีค่ามี มีความคิดคุณคิดเยอะเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะหรือการจะได้เงินเข้ามาเจ็ดเหรียญนี่ก็มีโอกาสที่จะถูกนะคะมีมีโอกาสมีโชคมีลาภมีเงินเข้ามือนะคะ เจ็ดเหรียญ แล้วก็ King of Cup นะคะคุณอยู่บนบัลลังก์ฉะนั้นของพุธกลางวันนะคะจะเห็นเป็นเลขเจ็ดนะ เลขเจ็ดเลขหนึ่งนะคะเลขเจ็ดเลขหนึ่งนะคะคงเกิดวันพุธกลางวันนะคะถ้าอยากเสี่ยงก็เสี่ยงได้แต่อย่าเยอะนะคะเนาะเพราะว่าเจ็ดเหรียญจริงๆไพ่สามใบเนี้ย ไพ่สามใบเนี้ยไม่ค่อยมีโชคลาภทางด้านการเงินนะแต่ถ้าอยากเสี่ยงเสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้นะคะเลขอาจจะมาจากตัวคุณเองนะคะ ตัวของคุณหรือ ตัวคุณหรือ ผู้ใหญ่ที่คุณนับถือนะคะอาจจะเป็นได้นะคะที่จะให้โชคมานะเจ็ดเหรียญ เห็นเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูพุธกลางคืนค่ะ คนเกิดพุธกลางคืนนะคะเดี๋ยวขอ สามใบพุธกลางคืนเป็นอย่างไรบ้างวันที่หนึ่งนะ พุธกลางวันนะคะ ไปแล้วต่อไปเป็นพุธกลางคืนนะคะ สามใบค่ะ พุธกลางคืนนะคะ คุณได้ The Lover ว้าว ได้ เจ็ดดาบ หกดาบนะคะ แล้วก็ The World นะคะ ไพ่คุณค่อนข้างจะสวยนะคะ ไพ่คุณค่อนข้างจะสวย สำหรับ คนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คุณได้ไพ่ The Lover นะคะ ถ้าคุณจะได้โชคนะคะ โชคมาจาก คนรัก นะคะ หรือมาจากการเดินทางนะคะ จะเป็นไปได้ คนรักหรือว่าการเดินทางนะคะ การเดินทางในที่นี้อาจจะเป็น ทะเบียนรถก็ได้นะคะ เลขที่เห็นนะคะ ที่เห็นจะเป็นหก หกนะคะ หก แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มีเลขหก มีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่งนะคะ ฉะนั้นนะคะ คนเกิดพุธกลางคืนมีโอกาสที่จะมีโชคนะคะ เพราะได้ไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World คุณอาจจะได้โชคนะคะ เลขที่เห็นก็คือหก กับศูนย์กับหนึ่งนะคะ ลองเสี่ยงดูนะคะ สำหรับพุธกลางคืนนะ อาจจะมีโชคมีลาภโชคลาภมาจากคนรัก นะคะ อ่าต่อไป ไพ่ The World เมื่อกี้ไปแล้ว คนเกิดพุธกลางคืน คนเกิดวันพฤหัสค่ะ พฤหัสนะคะ พฤหัสสามใบค่ะ สามใบนะคะพฤหัส โอเค คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ วันที่หนึ่งนี้ นะคะ ได้ไพ่ สิบไม้เท้า เหนื่อยหนักงานเยอะ แล้วก็ได้แปดไม้เท้า ความก้าวหน้าของงานงานดีนะคะ งานดีงานเด่นนะ งานเยอะ แล้วก็ได้ไพ่ Four of Cups นะคะ ถ้า ไพ่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าพฤหัสนะคะ คุณไม่ ไม่ไม่มีไม่มีไพ่ขึ้นเกี่ยวกับไพ่เรื่องโชคลาภนะคะ แต่เป็นเรื่องของงาน งานหนักงานเหนื่อยความก้าวหน้าของงานนะคะอ่าแต่ถ้าอยากเสี่ยงนะคะ อยากเสี่ยงมีเลขแปดนะ มีเลขสี่มีเลขแปด แล้วก็เลขหนึ่งเลขศูนย์ สี่เลขแปดเลขหนึ่งเลขศูนย์นะคะ ลองเสี่ยงดู แต่ถามว่ามีโชคมีลาภไหม ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ไม่มีโชคมีลาภนะคะ คนวันเกิดวันพฤหัสนะ คุณจะมีแต่เรื่องงาน ต่อไปมาดูคนเกิดวันศุกร์ค่ะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ วันศุกร์ในวัน ประจำวันที่หนึ่งกรกฎานี้ สามใบ คนเกิดวันศุกร์ดูสิจะเป็นอย่างไรบ้าง โอเคค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ คนได้ไพ่ ห้าไม้เท้า งานยุ่งมาก สิบดาบ <laughs> แล้วก็ High Priestess นะคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ สำหรับ สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะ วันศุกร์คุณจะยุ่งเรื่องงานนะคะ คุณจะยุ่งเรื่องงาน คุณก็ ไม่ค่อยมีโชคมีลาภนะ ถ้าดูตามนี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะ งานคุณเยอะ งานคุณยุ่งนะคะ แต่ถ้าจะเสี่ยงก็ ก็ไม่แนะนำให้เสี่ยงนะ แต่ถ้าแบบอยากจริงๆ เพราะว่าขึ้นสิบ สิบ สิบดาบเนาะ สิบดาบแทงข้างหลังนะ นะคะ ก็ไม่แนะนำให้เสี่ยงนะคะ แต่เท่าที่เห็นเนาะ มีเลขห้า มีเลขห้า เล่นเลขศูนย์ มีเลขหนึ่งนะคะ ห้า มีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่ง อยากเสี่ยงก็ลองดูนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำนะ วันศุกร์นะ ต่อไป วันสุดท้ายแล้วคนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์นะคะ มาดูกันสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ หนึ่งกรกฎาคมนี้จะมีโชคมีลาภไหมนะคะ อ่ะ โอเค น่าจะสามใบนี้แหละ ใส่อยากออกมาพร้อมกัน เอามาดูคนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์นะคะ คุณได้ไพ่ Queen of Wands ราชินีอยู่บนบัลลังก์ถือไม้เท้า แล้วก็ Justice นะคะ ความยุติธรรมเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้านะคะ อ่ะ อยากเสี่ยงก็ลองเสี่ยงดูได้นะคะ เลขที่เห็นมีเลขเก้า มีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขเก้า มีเลขหนึ่งนะคะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะ วันเสาร์ลองดูนะคะ อาจจะไม่เด่นมาก แต่ก็เด่นอยู่นะ พอได้อยู่นะคะ ลองเสี่ยงดูนะคะ สำหรับคนเกิดวันทั้งเจ็ดนะ แล้วก็แปดวันกับพุธกลางคืน พุธราหูนะคะ ก็ อันนี้เป็นการทำนายดวงที่แบบ เราใช้โดยการทำนาย ใช้ไพ่นะคะ ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เรื่องของโชคลาภว่าในวันที่หนึ่งนี้จะมีโชคมีลาภไหมนะคะ ดูอย่างมีสตินะคะ ดู ดวงดูอย่างมีสติอย่างงมงายนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เพราะว่าโชคลาภของแต่ละคนไม่เหมือนกัน วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากของแต่ละคนไม่ค่อยไม่เหมือนกัน ฉะนั้นนะคะ แต่ละคนก็จะมีดวงต่างกัน อันนี้ดูเพื่อความสนุกสนุกนะคะ ก็ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี และก็รวยๆเฮงๆนะคะ ถูก หวยถูกรางวัลกันนะคะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ